แล้วผู้ใดอยู่ในนั้นน่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวแน่นอน ม้วนปุ๊บ
หาทางออกยาก
เดี๋ยวไม่เห็นคนบัด
สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมื้อทำงานอีกวันครับ ถางป่า แดดออกแต่เช้าเลยครับ
เขาง่ายมันเป็นร่มก่อนซะ
เห็นมีดดวงหนึงบ่
อยู่นี่ละอยู่นี่อยู่นี่
มันดีดวงหนึงเด้ผมว่าไม่ ด้ามไม้ไผ่ๆดอก
ทำไม่ไฟบ่
เออ
โอ้เราก็โต๊ะแห้งแล้วนี่ นุ่งเสียกันฝนมาไล่บัด มานั่งเต่าอยู่ในรถ ไม่ต้องไปใส่
เชือกออกมาแล้วเปล่า
ฮะ
เชือก
ยัง ยังมองไม่ได้เลย ไปค่อยมองเต่าเสียกอยู่
เชือกมา
นี่หรือเปล่า
นี่จะตาม
ค่อยหมุนไปแล้ว เดี๋ยวค่อยจะไปมันน้อยอื่นนู่นนะ
เฮ้ย เราจะตัดแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยฮะมีเลื่อยว่างไหม
มีอยู่
ขอหน่อยครับ
เนี่ยพี่
ขอหน่อยครับทางนี้ ด่วนเลย เฮ้ยเฮ้ยอันตรายเลยคิดว่า
อ้อมอยู่ขันยางอ้อม ยางเอาไป
ยังออกหรอวะ
ยางเอา
ย่างกับสิบต้น โอ้โห
มันผิดทางนี่มือยอง วันมาทั้งพี่
เอาอวยไป
เอาขามมาพี่ ขามมาพี่
เจ้ามันปล่อยไปเลย
การเลี้ยงอะไรหอยมาปล่อย
เอาเบ็ดมาด้วยป่ะ
อย่ามาเที่ยงมาซีดูที่ได้ไหม
บ่มีเงียมัน เอายังเห็นเงียมันน่ะ เงียปลอมมีบ่
กี่เดือน
หาคนล่ะไปบ่มาเลยกู โอ้ย เกิดศาสนาใจกูขึ้นกองน้ำมึงสิเด้อ
เจ้าสู้ดีๆแต่แม่เมื่อทำความสะอาด
เดี๋ยวได้ไปปีนต้นงิ้วแล้วพ่อ
ให้เราต้นเหี่ยวหนามันเหมือนเราคู่มือนี่
ที่ใช่หรอบ่
เดี๋ยวต้นนี้ร่องกันจังซี่เขา มันห่อนมันสิเขาบ่ได้มันสิตัดบ่ได้
ลงไหนบ่
ได้ดึงวันเข้ามานี่ ตัดเงาเราก็ดึงวันเข้ามานี่เด้
ไปบ่มาเลยเว้ย กูเกิดสาย สร้างเป็นเนาะเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ
โอ้ยจังซี่แล้ว
เดี๋ยวจมน้ำไหม
เขาเพิ่นว่าคันมันนั่น ตัดทีมลงทีมลงมันก็หัวฮอดพุ่นแล้วป่านนี้
นี่
เฮ็ดผู้หนึงเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้ ต้องได้ดึงซอยกัน
เบ้ยทาเรือสุดยอดฮะสุดยอดแล้ว
เอางานนั้นก่อนบ่ เอางานนั้นเดี๋ยวดึงลากขึ้นมาเอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดเสีย
ขาดไป
กินมีดกินเบี้ยออกมาได้เด้อล่ะ
พี่บอลจิบลงน้ำเลย
ดึงวันขึ้นไปหัน ฮะ นี่ ไปนี่ขึ้น
แล้วพี่ตัดต้นที่พี่หนุ่มนั่งอยู่ป่ะพี่
เดี๋ยวมันขาดกันเดี๋ยวจะเพิ่งมันขาดลงก่อนเดี๋ยวจังลากขึ้น บ่ทันเน่าหรอก แต่ว่าจะ เอาทีมไว้เป็นขึ้น ซิปออกแล้วก็ลากขึ้นนั่นแหละ
เดี๋ยวมาสิ
โอ้
ใครบอกว่าซื้อ
ฟันฟันฟัน
เปียกนอกเลย ฮะ ขาพ้นถิ่นนี่
ฟันฟัน เราเอาซุ้มงาหน่อยมันออกก่อน เขาจัง ตีต้นอยู่นี่ เขากันฟัน โดหลังโดหลังลงง่ายป่ะ เอาลากขึ้นหน้าป่ะ
เนี่ยบอกว่าบ่มีเงิน บ่มีเงินคือเด็กกินไข่ใส่
ต้มไข่กิน
เงินผู้เฒ่าบ่กินเงินเรา60 ปีแล้วเว้ย
เงินผู้เฒ่าก็ได้
เนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาไหม
จะได้กินบ่
มา
แก่
เรื่อยๆตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยเด้อ
เปลี่ยนเอาคนละท่อน
ตัดเป็นท่อนขึ้นมากก็ได้แต่ค่อยแก้แก้ไง
ตัวนี้ต่อ
เอาแก้เสียเอาลูก แก้เสียก็ไปได้นี่คือดีแล้ว ทำ โอ้ อย่าเรียนมันหลายมันน้ำมันสิหมด เอาไปเลยมันเอามาลากขึ้นเข้ามา ลากขึ้นมานี่ก็มีดฟัน นั่นเลย ลากมา ค่อยเด่นค่อยกินไป
เอาน้ำก่อน
ดินบ้านเฮา
เหงื่อแตก
ไอ้ วัยรุ่นอย่าพาเรียดร้อนใจเย็น
นะของหันละขึ้นมาแล้วบ่
เริ่ม หาทำกันบ่
เอามีดตัดออกอย่าว่าซิดนะมันซื้อพอไปหมอน
แม่น
ว่าฟัน เอามีดฟันออกลูก
พักเข้าน้ำก่อน
อ๋อเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ตกสายวันนี้
แต่ว่าสิทธิ์
เออกับว่าฟันนั่นละ
นามสกุลว่าลงนั่นจะว่านามสกุลว่าลง
อย่าว่าบอกลูก
ว่าลงยังมีสินอีกเนี่ย
ว่าอย่าซิดให้ฟัน
พลตำรวจเอกเด้
พลตำรวจเอกสมนึกบ่
พลตำรวจเอกสมเกียรติว่าลงสินตัว
นั่นเหยียบตัวนั้นสมนึกกับสมเกียรติอันเดียวตัวนั้น
ลงมาอยู่
<laughs> เอาครับพี่น้องวันนี้เปลี่ยนให้เต้ยขึ้น <laughs> ช่วงมาพักเข้าน้ำก่อนครับสักครู่ระวังตัดเชือกด้วยนะ ระวังรอบตัดเชือก ขาดง่ายบ่
อะไร
โอ้โหหักแล้ว
ตอนนี้ลูกพี่
ยังไม่ขาด อ๋อยังอีกนิดนึง
เอาแล้ว
ยัง
ลูกพี่เบียร์เจอกัน
นั่น
ถึงแน่
เห็นไหม <laughs>
อ๋อไปแล้วโอ้ยเต้ยรับผิดชอบเลยเจ้า
เจ้าฟ้าถึงก็ไม่สีเนาไงวะ
บ่เอาง่ายดอก
มา
เออโอ
โอ้ย
โอ้้
โอ้พระเจ้าโอ้
โอ้หนาม
my god
ซอดเกือบปุ๊ด
มาทีมาใส่ไฟไปไป
โอ้ทะลุเลยว่ะ
ทะลุ
เจ็บเลยบาด
เราบอกว่าสักไล่สักไล่บ่เสีย
<laughs>
หนังบ่เหนียว
เกือบพอหมอนว่าขังพ่อว่า ขังพ่อว่าเกือบพ่อหมอน
เอาไปถ้าใดเราสิบ่ได้หาเงินบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ติดงานแน่เลย
เกือบประมวลจังเลยเนี่ย
เกือบ เล่าแหละจะเดี๋ยวมาเอามัน
โมเมียนกู
เลิกงานแล้วครับพี่น้อง ก็เลยเข้าป่าหน่อไม้หางานทางงัด หาแน่ไปแกงกินแรงก่อนครับ โอ้ฝนกำลังมาทั้งร่มครับพี่น้อง นี่หน่อไม้ โอ้ เอาหน่อนาอยู่ดีเนาะผู้คุณรุดปิลิตเลยครับ อุ้ยอุ้ยน้ำ เอาจังใดดีเนาะ
ใช่ว่าย่านผมไปเยอะ มานี่เถอะ ว่าผมไปฟังต่อเนี่ย ผมมานี่ก็เคยเห็น ผมเคยถามเขาบ่สั่งจักเทื่อ สั่งไว้ก็จะได้ของผมไว้
อ้าย ครับพี่น้อง สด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  <laughs> โอ้ยลมฝนมาแล้วครับ ได้แนวแกงกินแรงแล้ว นี่จะเป็นยานางครับพี่น้องเก็บไว้แล้ว
รถติดตมพ่อหมอนเมารถเจ้าเด้อ รถติดตมแล้ว
ไปยาในทางอะไร
ก็เลยไปเก็บหอยมือหลวงมาต้มกินเนาะ หมองเขาไปเฮ็ด
โอ้
ให้อาจารย์บุญหลงชิมหน่อยครับ
แซ่บบ่แซ่บสิเบิดถ้วยล่ะ
นี่ครับ มาชิมแกงหน่อไม้ครับ
อืม
แต่เบิ่งรสชาติจะสิเป็นได้เด้
ก็ได้กิน ตลอดเวลาตั้งแต่นู่นหอดป้า
อันนี้คือ เอาดีๆเมื่อกี้
กินได้ไหมวะ
มันจะดี
กินได้ไหมทำหน้าตาแบบนี้
กินที่แรกเหมือนจะดีเด้ แซ่บครับแซ่บแซ่บน้องเอแซ่บ
แซ่บผู้ใดเนาะเห็ด เฮ้ยบอก
คนสวย
ไม่ได้ทำครับ
โอ้คนสวยอยู่นู่นทำสายป่านเป็นคนทำ
น้องสาวผมทำครับ
เออตึกโป๊ะ กับ
ค่ะพี่ชาย
กับห้องหูยานแน่นอน เอาครับพี่น้องมาเด้อครับกินแกงหน่อไม้ แซ่บๆเพราะว่าเป็นน้ำข้นเข้าไปตัดหน่อไม้ครับมุดคอเข้าไป
ไม่ได้ซื้อครับหน่อไม้ไม่ได้ซื้อนะ
หน่อไม้ หน่อไม้สดๆเด้อครับ <laughs> ตัดให้เห็นเลยคลิปก่อนนะคืออัน ไปเอามาแล้วเพิ่งคิดพ่อว่าอยากอันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เลย อันมีเทคนิค การทำให้หน่อไม้ออกครับกอเดียว <laughs>
เนี่ย
จะแซ่บบ่แซ่บถ้วยที่ซองด้วยกับพี่น้องในเวิร์ดแล้ว
ดีนะมาท่าน
ดียังมาทัน อีกคำ
สูตรยังเดียว
อีกคำ
เขาจ้างเคยไหม เป็นไปไล่ตังเขาเป็นหรอ
ผมว่ากินนี่แหละกินข้าวนี่แหละพี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ก็
จบที่นี่แหละ
เลยนะไอโฟนอ่ะ
แล้วเข้าไปปรับเอา
โอ้พี่น้องครับหน้าผมคือสดเนาะนี่สดแบบดำๆอันเข้าใจได้ครับทำงานตากแดด
อันนั้นมันจะออก
แต่ดูแบบนี้ไม่อ้วนนะ
ตากลม <laughs>
แต่ถ้าไม่ดูแบบอ้วนวะ
มันเป็นรูป นี่ลองนี่ลอง
เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องพบกันใหม่ครับผม
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ